กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทองไหลเทพแพง ประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านโคก ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 212 หมู่ 11 ตำบลบ้านโคก มีสมาชิกทั้งหมด 40 ราย แล้วก็มีเครือข่ายทั้ง 6 ตำบลของอำเภอสร้างคอม การให้บริการของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของเรา ก็จะมีทั้งตรวจวิเคราะห์ดินให้กับสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป แล้วก็รวบรวมความต้องการการใช้ปุ๋ยของสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมี เราพร้อมจัดหาให้บริการกับสมาชิกทุกปีและทั้งนาปีและนาปัง และสมาชิกของเราสามารถถ่ายทอดความรู้ด้านดินปุ๋ย ให้แก่เกษตรกรทั่วไปได้ด้วยค่ะ
เริ่มแรกในการจัดตั้ง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านโคก อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี เกิดจากการรวมกลุ่มของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่เป็นการรวมกลุ่มตามธรรมชาติ โดยนำเรื่องราวหรือปัญหาที่พบจากการทำการเกษตรของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ย ราคาปุ๋ย โรคแมลง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2558 นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบล ได้เข้าไปส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน โดยสมาชิกในกลุ่มมีความสนใจ จึงขอรับการจัดตั้งเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านโคก ตามขั้นตอนกระบวนการและวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และในปีพุทธศักราช 2564 ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านโคกได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน หรือเรียกสั้นๆว่าโครงการ One Stop Service เพื่อให้บริการด้านดินและปุ๋ยแก่สมาชิกของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านโคก เกษตรกรทั่วไปทั้งในชุมชนและนอกชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนดังนี้ 1. รับการสนับสนุนชุดตรวจวิเคราะห์ดินแบบรวดเร็วหรือ Soil Test Kit 2. รับการสนับสนุนแม่ปุ๋ย3สูตรจำนวน 120 กระสอบ 3. รับการสนับสนุนเครื่องผสมปุ๋ย กิจกรรมของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านโคกตามบทบาทและภารกิจ 1. มีบริการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจวิเคราะห์ดินแบบรวดเร็วให้แก่สมาชิกและเครือข่ายเกษตรกรจากสพก.แปลงใหญ่และเกษตรกรทั่วไป ซึ่งมีการตรวจค่า pH หรือค่าความเป็นกรดด่างในดิน และตรวจหาปริมาณธาตุอาหารในดินได้แก่ไนโตรเจนฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม เพื่อให้เกษตรกรได้รับคำแนะนำในการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับพื้นที่การเกษตรของตนเอง 2. บริการวิชาการด้านดินและปุ๋ย เป็นการให้คำแนะนำในการจัดการดิน และการใช้ปุ๋ยเบื้องต้น เช่น ให้คำแนะนำในการปรับปรุงดิน การใช้ปุ๋ย การตรวจวิเคราะห์ดิน การผสมปุ๋ยใช้เอง และแผนที่ชุดดินระดับตำบลสำหรับคำแนะนำปุ๋ยสั่งตัดในพื้นที่การเกษตร 3. รวบรวมความต้องการในการใช้ปุ๋ย และจัดหาปุ๋ยให้แก่สมาชิก โดยสมาชิกที่ทำการตรวจวิเคราะห์ดินกับทางศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สามารถสั่งจองปุ๋ยตามสูตรที่ต้องใช้ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์ทำการผสมปุ๋ยให้ตามสูตรปุ๋ยที่สมาชิกสั่งจองไว้ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและราคาถูกกว่าท้องตลาด 4. การจัดทำแปลงเรียนรู้ มีการจัดทำแปลงเรียนรู้ด้านการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เปรียบเทียบกับแปลงที่ใช้ปุ๋ยแบบปกติของเกษตรกรที่ไม่ได้ตรวจวิเคราะห์ดิน เพื่อให้สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปได้ศึกษาข้อมูล และเป็นการขยายผลการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินให้กว้างขึ้น 5. การอบรมถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ซึ่งทางศูนย์มีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ทักษะให้กับสมาชิก เพื่อให้สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้จริง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอม ได้ดำเนินการให้มีการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกศูนย์เพื่อวางแผนการดำเนินงานและร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคในการขับเคลื่อนงานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน การบริหารจัดการศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านโคกมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านโคกและสมาชิกจำนวน 40 รายตามมติที่ประชุม มีการตั้งกฎระเบียบของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน โดยให้สมาชิกในกลุ่มต้องร่วมหุ้น 100 บาทต่อคน การประชุมต้องมีสมาชิกเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมด และการจัดการเงินทุนให้เป็นไปตามโมเดลธุรกิจของโครงการ One Stop Service มีการแบ่งทีมปฏิบัติการเพื่อความสะดวก และเป็นสัดส่วนในการปฏิบัติหน้าที่ ได้แก่ทีมบริการตรวจวิเคราะห์ดิน ทีมประชาสัมพันธ์หลักสูตรการฝึกอบรม ทีมด้านการประสานงานกับหน่วยงาน และทีมบันทึกข้อมูลผลการตรวจวิเคราะห์ดิน การได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานีสนับสนุนถังหมัก กากน้ำตาล ฟักทองเพื่อใช้ในการทำน้ำหมัก ได้รับการสนับสนุนเมล็ดปอเทืองเพื่อนำมาใช้เป็นวัสดุปรับปรุงดิน สำนักงานประมงอำเภอสร้างคอมสนับสนุนแหนแดง ไข่น้ำ เพื่อนำมาเป็นอาหารสัตว์ใช้ในการผลิตเป็นปุ๋ยบำรุงพืชเพิ่มเติม จากการใช้ปุ๋ยเคมีและนำมาขยายพันธุ์ให้สมาชิก และเกษตรกรผู้สนใจนำไปขยายพันธุ์ต่อไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สนับสนุนโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อใช้ในกิจกรรมของศูนย์ และได้รับการสนับสนุนการทำแปลงทดลองการปลูกกล้วยหอมทอง โดยใช้ระบบน้ำหยดและการใช้พลาสติกคลุมแปลง รวมถึงการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเป็นแปลงเรียนรู้ให้กับสมาชิกในกลุ่มและชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านโคกให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมในการทำกรรมต่างๆ ร่วมกับชุมชนหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกอำเภอ โดยให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเช่น ร่วมถ่ายทอดความรู้ด้านดินและปุ๋ยในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ การให้บริการด้านสถานที่แก่หน่วยงานต่างๆ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมของหน่วยงานแก่สมาชิกในชุมชน เป็นสถานที่ศึกษาดูงานให้ความรู้แก่เด็กๆเยาวชนในชุมชน ได้เข้ามาเรียนรู้อีกด้วย
ตำบลบ้านโคก